อะ ยังไม่ทันอันนี้เลย
หนูก็จะอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน
ใช่มาอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเด็กมันร้ายกาจไงอ่านทัน อ่านอันแต่อะไรแบบนี้อะทัน
<laughs> บักแน็กบักแน็ก
เป็นคนขอให้ทำ YouTube อะ
ใช่
ไม่มีไม่มีโน้ตบุ๊กตัดไม่มีคอมตัดมันต้องใช้
หนูมีโน้ตบุ๊ก
จริงเหรอเอามาวะ
โน้ตบุ๊กแบบเล่นเกมสเปคแรงมาก
จริงเหรอ
ไม่ได้เอามาแต่ว่าถ้าจะเอาบอกให้โน้ตเอามาได้ละ
อยู่อยู่ที่กทมเหรอ
อยู่ที่กทมค่ะ
เฮ้ยเล่นเกมอะไรอ่ะ
หนูเล่น จี ที เอ
เฮ้ย ชอบมาก
เคยเล่นหรอ FiveM อะนะ
เออเออ FiveM
จริงเหรอ
ใช่เคยเล่นแต่ว่าไม่ได้
เคยเล่นแบบ FiveM แบบ
ไปเล่นของคนอื่นเออแต่
ที่มันที่มัน
เคยดูอ่ะชอบดูมากเลยอ่ะแล้วก็แบบ
จริงเหรอเคยดูมิเกลปะ
มิเชลเออ
มิเกลอะที่แบบ
มิเกลเอออ่าอ่าใช่ไอเสียงแบบแบบปะ
สวัสดีนะ
เออนั่นคือเธอเหรอ
ไม่ให้หนูแบบว่าเคยเล่นด้วยกันในเกม
อ๋อ ตกใจนะคะถ้าเป็นแน็กคือแบบตกใจเลยอ่ะ
อยากเล่นปะ
เฮ้ยอยากเล่นเอ้ยไว้เอามานั่งเล่น
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราบอกเอาให้โน้ตเอามาดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปป่วนในเมืองกัน
เออ เออเดี๋ยวเขาไปป่วนในเมืองเอ้ยแล้วเราก็ต้องเล่น อาร์ โอ วี ด้วยป่ะ <laughs> เป็นสปอนเซอร์
ได้เราต้องเล่น อาร์ โอ วี หนูเล่นเป็นนะเล่นเปล่า
เออ
เล่น อาร์ โอ วีแข่งหนูปะ
เล่นตัวไหน
ส่วนมากหนูชอบเล่นพวก carry อะไรเงี้ย
ไม่แข่งพี่แข่งไม่ได้ เอาเหรอเออดีพี่เล่นเป็นแต่นาตายา
ตัวพี่ฟ้าหนูลองเล่นเลยเล่นยากมากดิ
เหรออินนาลิแบบอะไรวะ
รอเลี้ยว
เออลอเรียวไม่ได้เล่นนานแล้วว่าเกม อืม
โอเคตายแล้วอายุสาวเล่นเกม
ฉันสาวเล่นเกมเล่นเกมแบบไม่นอนกันหรอ
นางงามไม่สตรีมเมอร์ใช่
เออนางงามไม่ใช่เป็นสตรีมเมอร์
หนู stream แบบจริงจังมากเลยนะช่วงหนึ่งอะ
จริงเหรอเป็น stream เลยเหรอ
ใช่สตรีมเมอร์แบบ stream แบบจริงจังเลยช่วงที่แบบโควิด
ในไหนอ่ะ
หนู stream ในเพจครับ
ใน TikTok เหรอ อ๋อ จริงเหรอไม่เคยดูเลยอ่ะ
ดูมีเกล
เราก็เป็นอันนี้เหรอไอยอยู่ในเซิร์ฟไหนอ่ะ
หนูหนูอยู่เคเคทาว โคตรคูลทาวอ่ะอยู่กับพวกแบบ
อืม อืม
พี่โอ๊ต
อืม
พี่อาร์ตอะไรเงี้ย
ใครเข้ามาเร็วกดตะกร้ากันให้หน่อย
จิ้มตะกร้าหน่อยทุกคนใครไม่ซื้อหนูจะบอกให้พี่ไผ่ปิดไลฟ์แล้วหนีไปเลย
เร็ว เออเดี๋ยวโดนสั่งปิดไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวโดนสั่งปิดไลฟ์แล้วนะ วันนี้มีเด็กมาคุมนะใครไม่ซื้อนะงอน
ใช่โดนแน่
เกมอะไรหรอ อืม
เขาเรียกว่าปัง
จี ทีเอ ไฟว์ เอ็ม ใช่ถ้าเมื่อก่อนมันเป็น
อืม
จี ที เอ เนี่ยชอบเล่น จี ที เอ มากเมื่อก่อนอะ
ใช่หนูก็ชอบแบบตอนเด็กๆแอบไปร้านเกมอ่ะ
อืม ใช่เหมือนกัน
แล้วก็เสียค่าเน็ตชั่วโมงละสิบห้าบาทเพื่อเล่น จี ที เอ สามอะตอนนั้นอ่ะ
ใช่เล่นพวกออดิชั่นออดิชั่นเมื่อก่อนอะยอมไปเข้าร้านคอม
<laughs> เราหนีไปเล่นเกมเหมือนกันเลยเหรอ
เออ หนีไปเล่นร้านเกมเดินไปเล่นด้วยนะร้านเกมอ่ะเดินไปเล่นที่ร้านเกมแบบสิบบาทตอนนั้นอ่ะพี่เล่นที่นครพนมอ่ะชั่วโมงละสิบบาท
ใช่ของหนูมันสิบห้าบาท
เออชั่วโมงละสิบบาท
ชั่วโมงละยี่สิบก็มีแล้วแต่ร้าน
แล้วแบบไม่อยากจะบอกเลยตอนปีหนึ่งเข้ามาที่กทมหอการค้า
เป็นยังไง
พี่ยังไปนั่งเล่นร้านเกมเล่นอันนั้นอะไรวะ The Sim
อ๋อดูสิ
ไปนั่งเล่น The Sim อ่า
ตายละ
เพราะมันต้องใช้ Steam ไงพวกเกมนู่นนี่นั่นอ่ะ
ใช
อื่ ม
พอพูดแล้วหนูอยากเล่นเกมเลยอ่ะ
อืม <laughs> เขาบอกคู่รักอะไรวะเนี่ย
ชวนกันเล่นเกมละหนึ่ง
อืม
เล่นในเกม
เริ่มเลย เดี๋ยวไว้มานั่งนั่งนั่ง stream เกมดีกว่าเรา
ใช่หนูหนูบอกโน้ตเลยดีกว่าให้เอาโน้ตบุ๊กมาให้ดู
เออ เออ ไว้มานั่ง stream เกม อยากได้โน้ตบุ๊กเลยอ่ะ จะได้นั่งเล่นคนละเครื่องอย่างเงี้ย
<laughs>
เออ มันต้องใช้อะไรเล่นน่ะ โน้ตบุ๊กแพงปะ
โน้ตบุ๊กหนูได้สปอนมา
จริงเหรอ
ใช่ stream จนแบบที่ เจ ไอ บี ให้มาพี่จิ๊บให้มาค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ โน้ตพรุ่งนี้เก็บอุปกรณ์โน้ตบุ๊กมาให้ด้วยหน่อยนะ
ทันทีทันใด
อย่าลืมเอาเน็ตมาด้วยนะ
<laughs> Wi-Fi ใช่ไหม มันต้องใช้
เป็นเน็ตเสียบอะค่ะเป็นกล่องเน็ตอะ
แบบจริงจังเออมันใช้เน็ตเยอะไง
มันใจพกจริงจัง
เออ เจ๋งว่ะ
<laughs> Gaming เดี๋ยวเรามาแบบ stream อาร์ โอ วี กันอย่างนี้ก็ได้นะมาทำได้
อืม ใช่ แล้วเดี๋ยวนั่งเล่น อาร์ โอ วี แล้วก็แบบ stream อาร์ โอ วี กัน เก๋
บอกแล้วเรียบร้อยน้องบอกโอเค
ๆถึงจะเล่นไม่เก่งก็เถอะ
ไม่เราเราไม่เน้นเก่งเราเน้นม่วน
เน้นม่วน ใช่ เน้นม่วนอย่างเดียว
แน่จริงคนดูก็มาแข่งกับเราดิ
เออ
เราตั้งทีมป่ะพี่ใหม่นี่สิบคนได้สองทีม
อืม เขาเล่นกับเราไหม
<laughs> เขาเล่นกับเราไหม
เขาดูไม่ใช่สายเล่นเกมกันเลยอะ
น่าจะมีคนเล่นเดี๋ยวนะหนูว่า
หรอ
เอาละเราดูเลย
เออคุณรักนัก stream เกมเออ
ถ้าทุกคนแพ้ทุกคนต้องจิ้มตะกร้า
เออ
<laughs> หนูเคยเล่นนะ
เอานะไม่เดี๋ยวแบบแล้วแบบเอาแฟนคลับขึ้นมาก็ได้แต่ละวันอะไรเงี้ย
ใช่ ไข่ต้ม
อย่ามาแข่ง อย่ามาแข่ง อย่ามาเอาชนะนะ เล่นไม่เก่ง <laughs> แต่จะไม่ยอม แต่จะไม่ยอมแพ้บอกเลย แต่อยากไปป่วนอยาก
เป็นมาม่าที่โคตรคุ้ม
เออ <laughs> โคตรเยอะ แต่อยากแบบว่า เล่น FiveM แล้วไปป่วนคนน่ะ
ใช
ไปป่ว่นเมือง
แล้วหนูว่าแล้วในเมืองมีแต่คนป่วนๆนะหนูพาไปเจอพี่ๆ
เออ อืม
ตอนนี้หนูโดนเขาเตะออกจากแก๊งเรียบร้อย
ใช่ไหม ไม่ได้เล่นไง
ใช่ไม่ได้ลิน
มันจะมีทั้งแบบอะไรอะเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ ใช่ไงแล้วหนูใส่อะไรเยอะแยะเนี่ย
เมื่อก่อนแบบ พี่เคยมีคนคุยนะ
อือหือ
แล้วก็แบบเขาเล่นเกมพวกนี้แหละ
หรอ
เออ แล้วเรา anti มากตอนนั้นอะ
เพราะว่าเขาเล่นเนี่ยนะเขาก็มีคนคุยในเกมไงใช่ปะ
เออ ใช่ มันเห็นแบบเยอะมากเลยที่แต่ละคนแบบไปนอกใจคนคุยไปนอกใจนู่นนี่นั่นเพราะมาจากเกมนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ แบบเยอะแยะ
มันมันอยู่ที่คนบางคนก็แยกได้บางคนก็แยกไม่ได้
อืม อยู่ที่คนเล่นอยู่ดี
แต่สุดท้ายแล้วเวลาเล่นในนั้นมันก็ใช้อารมณ์เล่น
เขาบอกมีเวลาเล่นไหม
นี่ไง
ไปนอนกันได้แล้ว
บอกตัวเอง
<laughs> มันอยากจะทำไมเพื่อกินทุเรียนได้น่าเกลียดมาก
กินไม่หมด กินหมดมันอะ
ไม่หมดดิ
อันใบเริ่มเทิมเลย
ใหญ่ไป แล้วหมดมันก็จะอ้วนไง ให้เขาไปนอนกันเถอะไม่ต้องดูเยอะหรอกมันดึกแล้วมันจะตีหนึ่งแล้วดูขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วเนี่ยกดหรือยัง หมื่นคนขอพันออเดอร์ได้ไหม
กินตะกร้าเร็ว
สิบเปอร์เซ็นต์ของหมื่นหนึ่งเอง กดเข้ามาคนละออเดอร์ได้ไหมน้ำพริกอร่อยมากนะ
อร่อยมากระวังร่วงนะ
อืม บอดบอกตีนะให้มาทำงานแต่มาเล่นเกม <laughs> มันคือเวลาผ่อนคลายไงทำงานเราก็จริงจังอะอ่า เมื่อบอกทุกคนให้ไปนอนทุกคนบอกไม่ต้องไล่เดี๋ยวไปเองไม่ไปไม่ง่วงไม่นอนโอเคขอโทษ
<laughs>
เราต้องแช่เย็นปะ
ใช่ครับเอาใส่กล่องเล็กก็เลยนะ
อืม
มันจะใส่ยังไงนะ
นั่นน่ะดิตู้เย็นมันเล็กอะ แล้วมาอยู่กับเรา
เอารวมกับกล่องเล็กก็ได้
แล้วมันมาอยู่กับเราสองคนที่กินเยอะแน็กกินเยอะปะแต่แน็กไม่กินขนม
หนูกินเยอะนะจริงอ่ะ
เห็นแน็กกินมาม่าอยากกินมาม่าแต่มันไม่หิวนะ
ต้องต้มละกินกับหนูเปล่า
พี่อิ่มนะ
อุ้ย
อืม
กินเนื้อไหมไม่กินใช่ไหมเคยจำได้ว่าไม่กินเนื้อ
อืม ใช่ไม่กินแล้ว
อืม
นี่สนอยเออ
เอาน้องไปไว้ด้วยได้ไหมงั้นนะ
ใช่เอามาไว้ด้วยกัน แล้วโก่งตูดใส่กล้องโอ้ยแล้วกินน่าเกลียดมากขอโทษนะ
เอาอันนี้ออกไหม
เออเอาออกเถอะ
นี่เอาน้องไปไว้ด้วย
ดูเหรียญเคลือบทอง เก็บยังไงเนี่ย
ใส่นี่มันก็ได้แล้วเนี่ย
มันต้องใส่ในนี้ปะ มันใส่อย่างนี้ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้
มันเต็มมันจะปิดไม่ได้
หรอ
ใช่
ลองมะ
ปิดไม่ได้ครับมันติด <laughs> ทำไงดี
เธอก็บอกว่าอย่าพยายาม
เดี๋ยวเอาใส่นี่เหรอ
นี่ไงไม่มันไม่พอ เฮ้ย ทำไมมีวะ
ใช่เขาไม่ให้
ขวดละสามร้อยปะเนี่ย
มันสู้
พี่ว่าขวดละสามร้อยแน่เลย ไง
ได้ไหมเอาได้เลย
ได้ อันนี้ก็ย้ายออกมาเลยเพราะว่าไม่มีคนกินอยู่แล้ว ก็ย้ายออกมาเลยอยากกินก็ให้ช่วยกันเอา
เออเดี๋ยวกินแล้วค่อยใส่
ใช่ นอกนั้นก็ใส่แต่อัน
มาม่าอร่อยมาก
มาม่าหวานไหม
ไม่ต้องใส่กล่อง
มาม่าหวานไหม
หน้าความจะเป็นเลย เขาบอกหน้าจะความเอา
ภารกิจเก็บทุเรียน เธอมากับชุดนอนเดิม อะไร ก็ชอบใส่นี่นะ แล้วแกก็พากันอ้วน
ไม่อ้วนหรอก หุ่นดีจะตาย
<laughs> งอนแล้วนั่น <laughs> เขาไม่รู้ตัวไง เขาไม่รู้ตัว เดี๋ยว iPad มาเปิดเพลงดีกว่า <laughs> เขาไม่เคยได้ยินเลยทุกคน
ไงอ่ะ
<laughs> เออ
เราไม่รู้เรื่องนะ
เออแล้วประเด็นคือ AirPods พี่ไปไหนวะ
หาเจอหรือยัง
ไม่เจอเลย หายสับสูญ ทุกคน AirPods หายเหลือแค่กล่องชาร์จมันแต่ AirPods ที่อยู่ข้างในหายไป เวียดนาม Xin chào เวียดนามนะ Xin chào from เวียดนาม งูงอน ดีงู <laughs> หายทุกอย่างหาในแอปดูเฮ้ยมันหาได้เหรอคะ มันน่าจะแบตหมดไปแล้วมันจะยังตามได้เหรอ เราดูแกเราหุบยิ้มไม่ได้เลยทำไมอ่ะ เราน่ารักอะดี ใช่ไหมล่ะ ทุเรียนเที่ยงคืน Xin chào จี Xin chào em Xin chào แอง ที่หูสแน็คไม่ที่หูมันของน้อง <laughs> ที่หูมันของน้อง ของไผ่มันเป็น AirPods Pro
พี่ ลงไปดูของหนูสิ
เฮ้ยมันหายจริงๆนะ แต่ไม่รู้ว่ามัน
ดูในกระเป๋านี้ยังครับ
ไม่รู้เลยว่ามันไปอยู่ในไหนอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ย โยนใส่ในนี้หรือเปล่า
อืมมันเพิ่งเอามาเมื่อวานเอง เฮ้ย มันยังมีของพี่อยู่ด้านล่าง และยังไม่ได้เอาขึ้นมา
ไปเอาไหม
มันดึกแล้ว หืม
เดี๋ยวลงไปเอาบอกแป๊บเดียว
เหรอ กินข้าวก่อนสอนอกินข้าวก่อน ใช่ของหายเยอะมากเลยอะ <laughs> หายทุกอย่าง เขาบอกว่าประกวดเสร็จผลิตดูสดใสขึ้นมาก หรือเป็นเพราะหายป่วยแล้ว เออ อาการไข้หายหายแล้วค่ะ แต่เหลือแบบเสมหะ เหลือแบบพวกเกี่ยวกับช่องคอที่ยังไม่หาย อืม เมื่อไหร่จะเลิกเป็นคนขี้ลืมอ่ะ ไฟล์ my phone เช็คได้แต่แบตถ้าแบต AirPods หมดก็ยังเช็คได้ใช่ไหม ลองกินมาม่ากับน้ำพริกหน่อยค่ะ เธอเราก็อ้วนดิเราเพิ่งกินเราเพิ่งกินทุเรียนไปเอง
หนูกินให้แต่ถ้ากินแล้วทุกคนต้องซื้อนะ
ใช่ ทุกคนต้องซื้อนะ โอเคไหมเรากดพร้อมกันนะ
หนูกินให้คนจิ้มนะเดี๋ยวหนูกินคำหนึ่งปุ๊บแล้วหนูจะนับห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วทุกคนจิ้มตะกร้าพร้อมกันนะ
ใช่ เอานะ เดี๋ยวน้องจะกินให้ ทุกคนรอกดตะกร้าพร้อมกันนะเข้าใจไหม ใช่สอนอจะมีคอนเสิร์ต
จริงเหรอ
อืมเดี๋ยวเราก็จะไปเต้นหน้าฮานอีกเหมือนเดิม
พี่ไผ่ก็จะขึ้นไปร้องด้วยทีเนี้ย
แล้วอะไรเขาจะ
รักฉันเรียกว่าเธอ
ว่า
เอาช้อนไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้หนูเห็นเจ้าหนูเอาช้อนไปวางไว้ไหน
หนูวางไหนไหน ยังไม่ทิ้งใช่ไหม
ไม่ช้อนอันเนี้ย
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก
อีกอันเมื่อกี้ที่หนูใช้อยู่
ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน
พี่ไผ่ถืออันนี้ ไม่พี่ไผ่ตักใส่ให้
คนที่ฉันคิดถึงกินเยอะไหมอะ
เอามาหนึ่งคำนี่นี่
เอาหนังปลากรอบปลาหรือเอาไหม
ไม่เอาเอาแต่น้ำพริก
อ่ะ
นี่ทุกคน
งำ
ยอม
คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน
โอเคกินแล้ว ห้า สี่สามสองหนึ่งกดตะกร้ากดตะกร้าเร็วๆ
แต่ใครคนนั้นฉัน กดตะกร้ายัง
กดเร็วๆกดเร็วๆ
กดหรือยัง
กดเร็วๆ
กดแล้วใช่ไหมใครกดแล้วรายงานตัวหน่อยใครกดยืนยันแล้วด้วยรายงานตัวหน่อย ไหนมีใครกดแล้วมั่งรายงานตัวหน่อยวันนี้ขอออเดอร์เยอะๆได้ไหมโอ้ยอีกยี่สิบหกคนกำลังซื้อกดยืนยันให้ด้วยนะ กดยืนยันให้ด้วยนะปักหมุดก่อน มันมีโปรโมชั่นด้วยนะทุกคน
ใช่มันมีสีกระปุกนะ
เออสี่กระปุกคุ้มมาก น้ำพริกสองร้อยแปดสิบกรัมค่ะน้ำพริกหนึ่งกระปุกสองร้อยแปดสิบกรัม ให้มาแบบจุกๆแน่นๆแบบชิดข้างบนชิดฝา นี่นี่นี่ให้กดสั่งด้วย ไอซีสอนอชื่ออะไร เกมมั้งใช่ปะ
ชื่อหมูหยอง
หรอ
ใช่
ชื่อหมูหยองทำไมชื่อหมูหยอง
ชื่อหมูหยองเพราะจริงๆหนูเป็นเป็นเด็กตอนเด็กๆหัวแบบ
หยองเหรอเฮ้ยจริงปะ
ใช่หัวหยอง ใช่
พี่เกิดมาเป็นคนผมหยักศก
ใช่นึกหัวหยองเลยแล้วหนูก็ยืดจนแบบผมมันเสียไม่รู้จะเสียไงแล้วเนี่ย
เออใช่ หรอ เอาแสดงว่าทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่หรอแต่พี่อะโตมาเรื่อยๆอะมันกลายเป็นเริ่มตรงขึ้น
เป็นอยู่
อืมแล้วก็
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันเป็นไปเองแล้วก็ เมื่อก่อนอะเป็นคนผมเยอะและผมฟูมากจนปล่อยผมยาวไม่ได้เลย พี่ไม่เคยปล่อยผมเลยมีแต่มัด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 พอปล่อยผมแล้วหัวฟูผมเยอะนู่นนี่นั่นจน
พี่ใหม่เป็นคนผมเส้นใหญ่
ใช่เป็นคนผมเส้นใหญ่เป็นคนผมเยอะแล้วเป็นคนผมฟูแต่ว่าตอนนี้ผมร่วงไปเยอะละ <laughs> ผมร่วงไปเยอะแล้วมันก็เลยเหลือแค่เนี้ย มาม่ารสต้มโคล้งบักหมูหยองเออนะเห็นไหมไม่มีใครเรียกนะไม่มีใครเรียกนะน้องหมูหยองน้องแน็ก
เรียกไปเรื่อย เป็นบักไปแล้วตอนนี้บักแน็ก
ไม่มี บักแน็ก ต้องมีความมีสำเนียงนิดนึงบักแน็ก บักแน็กเออเลย <laughs> ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร
แรงบันดาลใจมาจากเด็กชายนี่แหละ
อ๋อนี่พี่แบบมิสแกรนด์นครพนมมือกราบเสียดายมาเล่นวันสุดท้าย
อ๋อนครพนมมือกามหนูก็สงสัยว่าพี่พี่ไผ่พูดอะไรวะ
ไม่คือเสียงกรี๊ดมันดังจนไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
ใช่หนูก็กำลังสงสัยว่าพี่ไผ่พูดอะไร
เรา เราพยายามจะตะโกนสู้มากแต่เราสู้ไม่ไหวเสียงเราไม่มี เออ
พนมมือกราบอ๋อ
ใช่มิสแกรนด์นครพนมมือกราบรุ่นน้องคนต่อไปนะคะเอาไปใช้นะเอาให้มัน mass ให้หน่อยเราเพิ่งมาใช้วันสุดท้ายเฮ้ย สอนอ
อื ม
เก็บขนม
ไม่เห็น ไม่เห็นเก็บเลย
เฮ้ยนี่ไง
มาม่านี่ไงขนม
หนึ่ง
อันนี้ใส่ช่องใส่ช่อง
คนที่จะได้จะได้ประหยัดที่ขึ้น
มาม่ามาม่า
เออมามามา
ส้ม อันนี้
เออ
เนี่ยถุงนี้เราเก็บไว้ใช้
คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอความรักหน้าตาประมาณไหน
ปิดอันนี้เดี๋ยวหก
คือพี่ติดใช้เสียงที่มันไม่ใช่เสียงเต็มอ่ะ มันต้องมันต้องใช้เสียงที่มาจากท้อง เออแล้วพี่เห็นเนาะแน็กเวลาร้องแน็กจะจับท้องตลอด
ใช่เพราะว่ามัน
แล้วแน็กก็จะ อืม
เวลาร้องเพลงหนูจะจับท้องตัวเองเพราะว่าบางทีมัน มันลมมันออกมาจากตรงนี้แต่บางคนจะใช้ใช้แค่ตรงนี้ร้อง
เออ
เหมือนแบบ ไม่ได้ร้องออกมาจากตรงนี้แต่ใช้แค่
เออ
ตรงนี้ร้อง
เออเราไม่รู้เลยอะเอาจริงไหมวะ
หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่า
พี่อะเคยเรียนร้องเพลงครั้งหนึ่งก่อนเข้ากองครั้งเดียวแล้วก็ไม่มีเวลาว่างเรียนอีกเลย
ใช่ไหม เขาบอกยังไงบ้างหนูไม่เคยเรียนร้องเพลงเลย
เขาอะสอนให้ใช้จากช่องท้องพี่ก่อนที่จะเรียนร้องเพลงเข้าใจจริงๆนะว่ามันต้องมาจากพรสวรรค์จริงๆอะคนที่มันไม่ได้มันไม่รู้แม้กระทั่งว่าเสียงที่ออกมาจากท้องมันออกมายังไง
ก็เหมือนที่เราพูดนี่ไง
เออเพิ่ง เออเพิ่งมาเข้าใจว่าอ๋อเสียงที่ออกมาจากท้องคือใช้พลังจากท้องแล้วมันต้องเป็นการหายใจเข้าที่ไหล่ไม่ยกแล้วมันต้องเป็นท้องพอง
ใช่
เออแล้วก็พูดออกมาแล้วก็แบบการที่แบบ ก็คือใช้พลังเสียงจากท้องหมดเลยเราก็แบบว่าเพิ่งมาเข้าใจตอนที่ได้เรียนครั้งแรกแล้วก็แบบเสียงในหัวเสียงที่แบบขึ้นหัวเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพิ่งมาเข้าใจแล้วก็ไม่ได้เรียนอีกเลยเดี๋ยวไว้หาเวลาไปเรียนร้องเพลง
แต่จริงๆพี่ใหม่เป็นคนพื้นเสียงดีมาก
หรอพื้นลื่น
ใช่ แล้ว <laughs> ไม่ใช่พื้นเสียง
พื้นเสียงใช่ไหม ไม่พี่ว่าเสียงตัวเองมันแปลกอะ
ไม่แปลก
อ๋อ
เหมือนพี่อุ้ม
อืม
พี่อุ้มก็เป็นคนพื้นเสียงดี
เออ
แต่แค่อาจยัง ใช้วิธีร้องที่แบบมันออกมาให้มันมีพลังแบบเยอะๆไม่ถูก
เออต้องมีพลัง อืม
แต่ว่าถ้าเรียนหรือร้องไปบ่อยๆน่าจะชิน
เออก็คงจะร้องเพราะ
แต่หนูเป็นคนติดนิสัยแหกปากร้องเพลง
เออ
ถ้าหนูร้องเพลงแล้วไม่เสียงดังอ่ะหนูจะร้องไม่ได้เลยเหมือนแบบมันไม่มีเสียงจะร้อง
ว่าเป็นคนเสียงแหบอยู่แล้วไงอืมสนอเป็นคนเสียงแหบอยู่แล้ว
ใช่
บักแนกสอนพี่เออ คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันไอ้คนนั้นฉันเรียกว่าเธอ
อ๋ออันอยู่ในนี้
ความรักหน้าตาเป็นเออทำไมไม่คิดอันนั้นเลย
ช้อนอยู่ในนี้
อ๋อ
หนูก็หาช้อนตั้งนาน
ความรักจะใจดีแบบเธอไหม
เราขอเก้าอี้เขาเพิ่มได้ไหม
ใช่นี่ไงนั่งก่อนไหม
ไม่แบบเหมือนสมมติว่าถ้าจริงๆเราจะขอเขาเพิ่มได้ไหม
แต่ต้องระวังนะ จะนั่งไหมแต่ต้องระวังนะ
หนูนั่งข้างหลังได้ไหม
อืมนั่งข้างหลัง
เฮ้
นั่งได้ปะ
ยึดช่องพี่หลิวแล้ว
ยึดช่องแล้วเพราะวันนี้เราก็ไปยึดช่องสอนอมาแต่แบบจะตีหนึ่งแล้วทำไมคนยังดูเยอะอยู่เลย
คุณไม่หลับไม่นอนกันเนาะจริง
วันนี้วันอะไรวันนี้วันจันทร์ปะ
พรุ่งนี้ทำงานกันแล้วนี่วันนี้มันวันหยุด วันหยุดออกวันแรงงานเอ้ยเขาหยุดชดเชยปะ เมื่อวานวันอาทิตย์ไหมคะ ถ้าเมื่อวานวันอาทิตย์วันนี้ต้องหยุดชดเชย
ทำไมไม่มีใครพิมพ์มาเลย ไม่หยุด ไม่ ไม่ห่วยเหรอเฮ้ยมีคนมีเจ้าแม่เจ้าแม่แน็ก
หนูบอกเขาไปเมื่อวาน อันนี้อันนี้ แล้วก็อันนี้
บอกมาดอก บอกถูกมากี่งวดละ
สอง
จริงเหรอ ติดกันเลยใช่ปะ
แต่ว่าไม่ติดกันแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ถูกอีกเลย
แรงมาก
แต่ถ้างวดนี้ถูก
อยากไปทำตา
พอแล้ว
นี่พี่ติดเอานะ ถ้าพี่ไม่ติดตาพี่จะเหลือแค่แบบชั้นสองชั้นลึกแบบเหมือนคนตาชั้นเดียวอะตาไม่เท่ากัน
นี่ไงหนูคนตาชั้นเดียว
อืมตอนแรกพี่เข้าใจว่าเน็กไปทำตามา
หนูทำมา
เอ้าเหรอ
แต่ทำแบบว่า
ฮะ เดี๋ยวดูหน่อย มันดูไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มีแผลตรงนี้นิดเดียว
เฮ้ยมันธรรมชาติมาก
ถูก
โห ตอนแรกเป็นคนตาชั้นเดียวเลยเหรอ
ไม่เป็นคนตาสองชั้นหลบใน แล้วก็เป็นคนกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงคือตาลอย
ตาลอยอืม
ใช่ถ้าถ่ายรูปคือตาลอยมาก
อืม
ก็เลยไปทำแต่แบบไม่อยากให้มันเป็น
เจ็บไหม
อันนี้มากก็เลยบอกหมอว่า เอาแบบธรรมชาติ ไม่เจ็บ
เออ
ที่หนูทำไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยจริงๆแล้วก็ ไม่บวมไม่ช้ำไม่เขียวด้วย
จริงเหรอ อยากไปทำตามั่ง ให้หวยอะไรคะเพิ่งมา
ไม่มีทุกคนไม่ได้ขายไม่ได้ให้หวยให้ซื้อน้ำพริก
เออ ให้ซื้อน้ำพริก ซื้อน้ำพริกก่อน รอบก่อนก็บอกถูกไปแล้วแต่ว่าไม่เห็นมีใครมาโหวตมาซื้อน้ำพริกให้หนูเลย
ซื้อน้ำพริกเร็วทุกคน
ซื้อน้ำพริกให้หน่อย ซื้ออย่างอื่นก็ได้จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำพริกยังมีอีกหลายตัวที่เป็นโปรโมชั่น
กาแฟอร่อยมาก
ใช่วันนี้วันนี้พี่ก็เพิ่งกินกาแฟตอนเช้ามาผสมกับนม แน็กเป็นคนกินกาแฟไม่ค่อยได้ กินเข้มมาก
กินได้
กินเข้มมากได้ปะ
กินได้ค่ะ
ขอบคุณพี่กิฟต์นะคะ เอาเหรอ
กินได้แต่ชอบกินกาแฟที่มันเปรี้ยวๆมากกว่า
อ๋อ
กาแฟกับน้ำส้มหรือ กาแฟมะนาวอะไรเงี้ยน้ำผึ้งมะนาว
อืม ของพี่อ่ะแบบถ้ากินเยอะใจพี่จะสั่นแล้วพี่ก็จะแบบอ้วกอยากอ้วกอะไรแบบเนี้ยพี่เลยแบบกินมากไม่ได้ต้องผสมกับนมหรือกินที่แบบมันอ่อนๆเท่านั้นเงี้ย เออถ้ากินหนักมากก็กินไม่ได้ อุ้ยเขาบอกหนึ่ง เก้า
อืมก็กำลังอร่อยอร่อยกับมาม่า
คนที่ฉันคิดถึงเออเป็นคนที่แพ้เขาเรียกว่าแพ้ไหมไม่ไม่เชิงขั้นแพ้เพราะว่ายังทานได้อยู่แต่ว่าอย่างคาเฟอีนแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยเป็นคนที่ทานมากไม่ได้ ถ้าทานมาก
ต้องกินในปริมาณที่พอเหมาะหรือเปล่า
ใช่อย่างอย่างสมมติแอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าพี่กินเยอะอ่ะพี่ก็จะเป็นแบบตัวแดงฉึ่ง
แพ้แอลกอฮอล์แพ้คาเฟอีนหรือเปล่า
อืมเป็น feel นั้นอะแต่ถามว่าทานได้ไหมก็ทานได้ดื่มได้
ทานได้
เออ
แต่ไม่ทานดีกว่า
ใช่ก็แบบเลี่ยงๆ จีเกาะเอียวแอมคอมเอียวยะ <laughs> แพ้สนอด้วยไหมคะเออไอพวกโยงเก่งแกก็โยงเก่งกันเกิน
ขอน้ำหน่อยได้ไหม <laughs> พี่ไผ่ไม่เคยแพ้หรอกทุกคนพี่ไผ่ชนะตลอดเลย
เขาบอกว่าเขาบอกว่ากาแฟเปรี้ยวก็คือกาแฟบูด
ไม่ใช่จริงๆพื้นจริงกาแฟมันเปรี้ย่ว
ไม่ใช เข้าใจไหมว่ามันไม่ใช่นะ
ไม่เห็นมีน้ำเปล่าเลยอ่ะ เราเอาออกหรือเปล่า
<laughs> เนี่ยจริงๆโอ้ยขอโทษขอโทษ
<laughs> ไม่เป็นไรหนูกินได้ยังไม่เย็นก็กินได้
โอเค
เป็นแก้ว
คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน
พี่ไผ่ไม่เคยแพ้เลยหนูแพ้คนเดียว
ไอ้คนนั้น พี่ไผ่ชนะตลอดใช่ไหม
ใช่
ชนะอะไร
ชนะใจไปแล้ว
เออ
เออ
เขาได้ยินเขาได้ยินเราเล่นกับเขาแล้วว่า <laughs> ปกติเล่นคนเดียวตลอดเลย นี่แบบโยโยนไปเก่งมากเลยนะแต่มักจะไม่ได้กลับมาตลอดเลยอะ
หนูไม่ค่อยเข้าใจ หนูไม่ค่อยรู้มุกหนูไม่ทันอ่ะบางทีอ่ะ
เออ นี่แบบไม่ได้อะไรกลับมาตลอดเลย
โอ้ยตายแล้วหนูต้องไปฝึกมุกจีบสาวบ่อยๆแล้วล่ะ
<laughs> เขาบอกเสียงเป็นอะไรกัน เสียงก็คือเสียงไม่ได้เป็นอะไร
โอ้
แพ้นมวัวฮะนมวัวเหรอ
แพ้นมวัวพี่ไผ่แพ้นมวัวเหรอคะ
อืมไม่พี่แค่ไม่กินวัวเมื่อก่อนพี่เป็นคนกินเนื้อวัวแต่เดี๋ยวนี้ไม่กิน
เอาแล้วถ้าไม่กินเนื้อวัวแล้วกินนมวัวได้ไหม
เออว่ะ ชอบถามว่าเพราะทุกวันนี้เราก็กินนมวัว
อ้าว
เฮ้ย
แต่หนูว่ามันน่าจะกินได้เพราะมันไม่ใช่เป็นการฆ่าไง
เอามันไม่ได้กินเนื้อไงใช่เป็นการรีดเออถูกเออฉลาดอีกแล้ว
อืมเพราะว่า กินนมก็คือเขาก็ยังอยู่ไง
เออเขาก็ยังอยู่เราไม่ได้แบบว่า
หรือหรือกินไม่ได้วะ
<laughs> กินได้ดิ เพราะเราไม่ได้ฆ่าไง งง Can you say xin chào Việt Nam? Xin chào Việt Nam. Chị có yêu snack không?
อืม
Không biết. Không nói.
แปลว่าอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่บอกหรอก
บอกหน่อย
สแน็ค dễ thương quá.
อืมอันนี้หนูรู
<laughs> เหร้อ
ใช่หนูเห็นพี่ไผ่หลิวแนะนำตัวอยู่
ขอหวยหน่อย จริง
อืม
เออทั้งดูทั้งเขินเออมันต้องสีดำเนาะมันจะอ่านชัด ใครเรียกชื่อหน่อยชื่อเอ่ยคิ้วหนูหายสแน็ค
คิ้วหนูไม่ได้หายคิ้วหนูไม่มีอยู่แล้ว
น้องล้างหน้าแล้ว อืม
มันมีสามี
ใครยังไม่เอฟ
ไม่หนูถือให้มัน
น่าเป็นไงคืออะไร
เออ
เสื้อซื้อมาใหม่ไม่ได้ซักเลยอะ Cái nào chị về Việt Nam vậy ạ? À? Không um, tháng mười tháng mười tháng mười
อ่านไวมาก
ใช่ไหมอ่านไวใช่ไหม
หนูอ่านไม่ทันพี่ไผ่อ่านทันได้ยังไง
หรอเออแต่มันขึ้นไปไวไงบางคนพี่สแน็ควิ่งไปซื้อมาม่าอ่านอนเมื่อไหร่เด็กๆเดี๋ยวก็นอนแล้วค่ะอยู่บ้านหรือโรงแรมคะไม่บอกหรอก <laughs> ไม่บอกหรอก <laughs> ตัดแว่นใหม่สอนอคืนนี้ไม่ได้นอนนะบอกเลย
บอกก็รู้สิ เออหนูมองไม่เห็นจริง
ไก่เน่าจี อืม เดือนตุลาคม July August อะไรนะ
October
October อันนั้นมันอันนั้นปะ October November December
October
October รีวิวสอนอ
อืม
แสบจ้าคำเดียวแสบซ่ามากเอ้อ
ได ไม่มี
เออแสบซ่า
หนูเด็กดีที่สุด
เด็กดีที่สุด บอกฝันดีเพพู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 พิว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 คืออะไรอะ พี่เอม <laughs> เอ
เออ
อ
ไม่ได้เจอไม่ได้เจอพี่เอ็มเลยเจอวันสุดท้ายไปลำพูนเหรอ
อันเฟอร์ อืมพี่เอมไปลำพูนละ อืมไปทำหน้าที่ หน้าชัดหลังแฟนปะแก แหม <laughs> คนมันจะชิปอะเนาะกี่โมงแล้วอะ
ไม่มี
ว้า
อ๋อน่าจะตีหนึ่งแล้วหรือเปล่า
กี่โมงแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวไปนอนแล้วนะทุกคน
แต่ตีหนึ่งในสิบนาที
เดี๋ยวเตรียมตัวไปนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวไป
จิ้มน้ำพริกเร็ว
จิ้มน้ำพริกให้ก่อนห้านาทีสุดท้าย จิ้มน้ำพริกให้ก่อนเดี๋ยวไปแล้วนะ กดจิ้มน้ำพริกให้หน่อยโบบามา ไม่ให้ไป เออ เดี๋ยวมาใหม่พรุ่งนี้
ๆ
แต่ว่าพรุ่งนี้น้องไปทำงานเนาะ
หนูไปตอนเย็น
พรุ่งนี้น้องแล้วหนูแต่งหน้าที่ไหน
นั่นแหละหนูว่าจะถามอยู่ว่าสรุปเขาให้คือมาแต่ง
เอามาที่ห้องนี้ป่ะหรือว่าให้
นั่นสิว่าเขาแต่น่าจะมาที่นี่นะ
โอเค
แต่เราจะมีที่อยู่กันไง
มีแหละเพราะพี่ก็อยู่บนเตียงไม่ก็พี่อาจจะออกไปข้างนอก
พี่จะไปมอหรือเปล่าเห็นบอก
เอ้ยพี่ยังไม่คุยกับพี่นุกเลยอะจริงๆพี่ต้องเข้ามอเพราะว่ามอน่าจะช่วงต้นเดือนน่าจะสอบหรือสอบแบบไม่ใช่
เอานี้แช่หน่อยได้ไหม
มาเดี๋ยวพี่แชร์ให้ เฮ้ยอันนี้ไม่เหมือนสตรอเบอรี่เดียว
มันละลาย เหมือนพริกหยวก
เออมันไม่เหมือนสตรอเบอรี่เลย มันแปลกๆปะเนี่ยมันใช่สตรอเบอรี่จริงไหมเนี่ย เนี่ยทำไมมัน
แต่มันไม่หวานเลยอ่ะ
ทำไมมันขึ้นมาแบบเนี้ย <laughs> ทำไมมันขึ้นมาแบบเนี้ย แกโดนหลอกปะแกโดนหลอกปะ
บอกตัง เขาบอกหวานนิดนึงแล้วซื้อแพงมาก
แกโดนหลอกปะสอนอ
ดูแล้วล่ะ
สอนอโดนต้มจ้า คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันมันต้องใช้เสียงเต็มเนาะ แต่ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอความรักหน้าตา
เนาะ ลอง ลองพูดเหมือนตะโกน
ประมาณไหน
ลองเหมือนตะโกนร้องเพลง ความอะไรนะมันขึ้นต้นว่าไง
ความรักหน้าตาประมาณไหน
ใช่
ความรักจะใจดีคือเสียงมันจะสั่นแล้วเสียงมันจะหายไม่รู้ทำไมเสียงมันไม่ถึง
เพราะว่าเสียงเรายังไม่แข็งแรงมาก
ใช่ไหมเสียงมันไม่แข็งแรง
ใช่
อย่าลืมเคลียร์เรื่องเรียนโอเคทุกคนเดี๋ยวเตรียมตัวไปนอนก่อนนะคะเดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนด้วยไปกันนะคะบ๊ายบายนะหัวฟูมาก
อืม
ไว้เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ใหม่
ตอนดีนะ shipper ทั้งหลาย
สวัสดีนะ shipper ทั้งหลาย
<laughs> มีแต่ shipper
Love you นะ บ๊ายบายฝันดีนะคะทุกคนใครกด F ไปแล้วอย่าลืมไปกดยืนยันหลังบ้านให้นะบ๊ายบาย